ได้เจาะจงไปหาเขาแม่นบ่ล่ะ
แมน
เปิดตั้งแต่ตอนนี้แล้ว
เปิดไปแล้วครับ สวัสดีครับ
เอาก็ได้ยินเสียงเราบ่
<laughs> วันนี้วันที่ 8 นะครับ ตุลาคม 2564 ครับ วันนี้มีภารกิจนะครับ ก็กำลังเดินทาง นะครับ ไปอัยการนะครับพรุ่งวันนี้นะครับ ไปติดตามเรื่องเอกสารครับผม
เอกสารเกี่ยวกับคดี
เอกสารเกี่ยวกับคดีที่ เราได้ตามเรื่องติดตามเรื่องนะครับ โอ้ ตรงเส้น ถนน อะไรนะโชคชัยเดชอุดม
รู้สึกข้างหน้ารถจะติดๆใช่ไหมครับ
นะทำไม
ข้างหน้ารถจะติดๆขัดๆหน่อยนะครับไม่รู้ว่ามีอะไรข้างหน้า
เหรอ นะครับ
มันมีอุบัติเหตุหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ
ส่งคือ
อ้าว
นะ
มีเหตุฉุกเฉินครับ
อ๋อ
มีหน้ารถถึงติดเห็นไหม
โอ้ถึงว่ารถติดนะครับ ขอบคุณครับคุณวิชัยอรุณฉายครับ พี่วิชัยอรุณฉายสวัสดีครับ ฝากถ้าคลิปผมมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
รถติดรถติด ระว่ายุ่นไปยังคือติด
เส้น 24
วันผู้ใดมาลำงัวใส่ทีเดียวเพราะแม่นพูนงัวเขาจะเอาไปตั้งขาง
อ๋อแมนอยู่งออยู่ข้าง
งัวบ่เจียวเด้อ
งออยู่ข้างมันเลย
ครับงัวบ่เจียวงัวบ่เจียว
อ้าวคนออกจากป้อมคือถือกระเป๋าเงินเห็นอย่างอ๋อเขาอาจจะติดมือไปนะ ครับสวัสดีครับพี่ปุริโซ
ปุริโสปุริสะมา
โอ้รถติดตั้ง 2-3 เลนเลยครับพี่น้องครับ โอ้กล้องผมมันสั่นนิดนึงนะครับ
ลงไปนั่งเสียดำเลย
บ่แนมเห็นหรอบ่
เขาไปมั่งมังมันปรับก่อนเลย
ใน แนมเห็นดิ
เดี๋ยวผมลงก่อนก็ได้
ยังไอ้ต้องไปมั่งมังเขาปรับเลย
ก็ลงก่อน วอแล้วครับไม่รู้วอทำไม วอแล้ววอ ไม่ทันหรอกครับ โบกไปแล้วโบกไปแล้ว ร้อยตำรวจเอกวีรศักดิ์ปฐมชาติเหมือนเดิม วันนี้ผู้กองเปลี่ยนไม่ใช่วีรชาตินะ อ๋อมีชำระค่าปรับข้างในเนาะ ชำระค่าปรับ สวัสดีครับผม ชำระค่าปรับนะ
เดี๋ยวรอผู้กำกับอยู่ข้างในครับ
อ๋อครับโอ้ดีเลยครับ นะมีบริการด้วยนะบริการชำระค่าปรับด้วยโอเค ด้านในนะเห็นว่าผู้กำกับอยู่ด้านในด้วยพอดีเลย เดี๋ยวได้คุยผู้กำกับ ครับ วันนี้ผู้กองวีรศักดิ์ นะมีบริการนะครับ ค่าปรับ PTM นะชำระได้นะที่ ตู้ยาม641นะ641ปราสาทนะครับ ตรงนี้เขียนใบสั่งจริงๆใบสั่งตามระเบียบนะครับไม่ใช่ต้องลงมาจากรถแล้วมารับใบสั่งที่โต๊ะนะ โดยหลักการแล้วนะ โดยหลัก นะครับ ฝากท่านปจบผู้บังคับการนะครับภาค 3ด้วยนะครับ ด่านนี้เป็นตู้ยาม641นะครับสภ.ปราสาท อะไรเนาะล้างขวด แอลกอฮอล์ ผู้กองวีรศักดิ์ปฐมชาตินะครับ คือกล้องวงจรปิดนะเห็นไหมวันนี้มาก็ไม่เปิดนะครับ นะไม่เปิดกล้อง CCTV นะครับแล้วกล้องนี้ก็จะชี้มาทางนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นไงเป็นไง
ครับรบกวนมาชื่นชมด่านนิดนึงครับตั้งกี่โมงครับท่านครับ
อ๋อครับครับ ฮะ
ตั้งกี่โมงครับ
เขามีระยะเวลาอยู่นะ
อ๋อระยะเวลา
เห็นว่าทางคุณทำหนังสือไปขอ
ครับ อ๋อครับ
ใช่ไหมใช่ไหมฮะ
ครับครับครับใช่ครับ
ยินดีให้ยินดีขอบคุณมากเลยที่ช่วยกันดูเนาะ
ครับ ครับพอดี
เพราะว่าเราจะไปมีการบังคับใช้กฎหมายเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ
ครับ
นะครับอุบัติเหตุเนี่ยเกิดบ่อยมาก
มันเกิดบ่อยใช่ไหมท่าน
ใช่ใช่ครับถ้าเกิดว่า
ครับ
ถ้าเราไม่ดำเนินการอย่างนี้
ครับ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นเรื่อยๆความสูญเสียมีเยอะมาก
อืมครับ
นะครับแล้วทีนี้ อีกช่วงนี้
ป้องปรามด้วยเนาะ
ต้องปรามต้องช่วยกัน
แล้วก็เรื่องโควิด
ขอบคุณท่านมาก
ครับ
นะเพราะว่า
<laughs> ครับผม
มีสมาชิกติดตามเยอะเนี่ยช่วยกันดูพี่น้องประชาชนนี้เยี่ยมเลย
ครับ <laughs> เนาะ ครับครับผม ใช่ครับเพราะว่าคือส่วนหนึ่งก็อาจจะชาวบ้านได้รับผลกระทบก็ร้องเรียนมาบ้างเงี้ยผมก็เลยอยากจะมาดูข้อเท็จจริงเนาะ ว่ายังไงว่าเราก็เราอยู่ตรงกลางเราบางทีเป็นสื่อสาธารณะเนาะก็
เยี่ยมครับช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
อยากจะสอบถามครับนั่นแหละครับ
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ครับช่วยกัน
ครับ <laughs> ก็ถ้ามาเจ้าหน้าที่ของท่านปฏิบัติดีก็เราโอเคชื่นชมไป
ครับครับคือผมเนี่ยพยายามที่จะ
ครับ ครับกำชับใช่ไหม
มาดูลูกน้องนะถ้าผมไม่ติดภารกิจนะ
ครับ เนี่ยเพิ่งพบท่านนะเนี่ย
ไม่ใช่อะไรเพราะ
ผมรู้สึกดีมากเลย
ว่าท่าน
ครับ
ต้องเข้าใจนิดนึงไอ้ ตำรวจเราทุกวันนี้ในการทำงานมันมีหลากหลายหน้า
อืมครับครับครับ
นะครับ ถ้าเกิดว่ามีน้ำท่วมมีอะไรตำรวจก็ออกไปช่วยทุกอย่างนะครับในด้านของจราจรเนี่ยก็ต้องมีเจ้าหน้าที่จราจรมาใช่ส่วนผมเนี่ย
อืม ก็คือจำหน่ายไปใช่ไหมครับอืม ครับ
ถ้าไม่ติดภารกิจส่วนใหญ่ก็ จะออกมาดู
โอ
นะค้รับควบคุมการทำงานมาให้พวกคุณต้องช่วยกันดูแลพี่น้องประชาชน
เยี่ยมครับเยี่ยมครับ ใช่ครับ ก็ทางเราก็ฝ่ายเป็นประชาชนเนาะ
ครับครับ
ก็ มีอะไรกันเรื่องกล้องผมสอบถามนิดนึงกล้องตรงนี้เนี่ย
ขอบคุณ ครับ
เห็นว่าหันไปทางนู้นหมดเลยแต่ที่โต๊ะไม่มีเลยครับ
มี
อืมอ๋อจะมีตัวนู้นมีอ๋อใช่มีตัวนู้น
หมดฮะ
ครับ
ตัวนี้นะฮะผมเล่านิดนึง
ครับครับ ครับ
ตัวนี้
ได้พบกับผู้กำกับนะท่านนำใจสุดยอดมากเลยนะครับ
เป็น ตู้ยามที่ใช้บริการประชาชนบางทีชาวบ้านแถวนี้
ครับ
มาแจ้งเอกสารหายหรืออะไรก็ได้
ก็แจ้งได้เหมือนกัน
แจ้งทุกวันนี้มีแจ้งความออนไลน์นะ
อ๋อใช่ครับเออทราบแล้วทราบแล้วครับ
ท่าน ตามนิดนึง เป็นนโยบายของท่านผบ.ตร.ที่อยากจะให้
เป็นยุค
นำ
เทคโนโลยีเนาะ
ใช่
มาใช้เพื่อความสะดวก
ใช่ ใช่ใช่ฝากท่านประชาสัมพันธ์ด้วยเพราะว่าเนี่ยมีอย่างท่านคอยช่วยดูแลช่วยแนะนำเพราะ
อืม อ๋อได้ครับ <laughs> ครับ ครับผม ครับ
แฟนคลับท่านเยอะเนี่ยช่วยกันช่วยกันดีดีครับดี
อ๋อครับ <laughs> นี่แหละครับท่านพันตำรวจเอกเนาะครับนำชัย
ครับครับ
ศรีเวียงครับเป็นผู้กำกับสภ.
ครับครับ ครับเนี่ยนะครับนี่เขาจะว่าสถานีตำรวจชุมชนนิคมปราสาท
ปราสาทเนาะ ครับ อ๋อถือว่าเป็นสาขาย่อยเนาะ
สถานีช่วย
ย่อยนิคม
คือแบบว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจเราจะจัดให้มี
ครับ
พนักงานสอบสวน
อืม
มาช่วย
มาประจำ
ใช่ใช่มาคือมามีเวรผลัดเปลี่ยนมา
อืม มีเวรผลัดเปลี่ยนตามเวลา
แล้วจุดนี้เป็นจุด
ครับ
สกัดกั้นเกี่ยวกับเรื่องคนต่างด้าว
ต่างด้าวด้วยเพราะเรื่องโควิดเนาะ
ใช่ ใช่
โอ้ที่ศรีสะเกษนะท่านโอ้ติดตั้งโรงพักเลยนะ
ก็อันนั้นผมไม่ทราบในส่วนของรายละเอียดถ้าตามข่าวเหมือนกันนะฮะ
ผมว่าสุ่มเสี่ยงเนาะ <laughs> ได้เนาะ สุ่มเสี่ยงในเรื่องของการปฏิบัติงานด้วยไม่ใช่อะไรเราก็เป็นห่วงเจ้าหน้าที่ด้วยแหละนะฮะเพราะว่าสัมผัสเนาะรถแต่ละคันมา
ครับ ครับครับ ใช่ ใช่ใช่ ใช่
นะแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยท่านอย่างเช่นการออกใบสั่งทำไมไม่เรียกแล้วก็ให้ใบสั่งที
คือใบสั่งทุกวันนี้ต้องเป็นใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์
่จอดเลย ครับ อ๋อครับ
นะแต่ละสั่งอิเล็กทรอนิกส์ต้องมีการกรอก
อืม
นะครับ
ครับ
คือ ในจุดนั้นอาจจะมีดูบางครั้งเรา
ครับ
เป็นจุดสกัดในลักษณะว่าก่ออาชญากรรมก่อนมาผ่านมาจุดเรา
กระคัดกรองมา
เจ้าหน้าที่ตำรวจดูใช่ดูได้แล้วถ้าเกิดว่ามีการกระทำผิดที่ต้องออกใบสั่งก็จะมีเจ้าหน้าที่
ครับ อ๋อมีเจ้าหน้าที่คอย
ดำเนินการครับคือตรงนี้เนี่ยในการตั้งจุดนี้นะ
อำนวยการ ครับ
จะต้องมีการลงทะเบียนนะครับหมายถึงว่าตลจะทราบเลยนะ
อืม อ้าวครับ
ขึ้นที่ตลเลยว่าตอนนี้ปราสาทตั้งด่านอยู่
ระบบมันลิงก์ระบบลิงก์
นะครับ ลิงก์หมดลิงก์หมดท่านถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเนี่ย
ครับอันนี้เข้าใจอยู่ ครับ ครับ
มีคอมพิวเตอร์ลง
อืม
เรียบร้อยเลยปั๊บดูปั๊บรู้เลย
ครับ
นะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเห็นเลยแล้วจะเป็น
ก็สามารถเช็คได้ตรวจสอบได้ว่าตอนนี้มีด่านที่ไหนแล้วก็ลิงก์ไปมีการ
ถูกต้องครับว่าถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง ลงทะเบียน
ปฏิบัติงานแบบไหน
ใช่ใช่คือนำเอาเทคโนโลยีมา
ครับ ครับ
แล้วมันดียังไงท่าน
ครับ
ถ้าเกิดมีเหตุ
ครับ
หรือมีการหลบหนีมาเนี่ยเขารู้แล้ว
รู้เลยลิงก์ครับ
ว่าจุดนี้เนี่ย จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ตั้งด่าน
ครับ ครับ อืม
ใช่ไหมฮะเป็นจุดที่ตั้งด่านเขาก็จะช่วยสกัด
ครับใช่ ครับ ช่วยสกัด แล้วการตั้งเนี่ยตรงนี้เห็นว่าประชาชนร้องเรียนว่ามันมีการซับซ้อนเนี่ยท่านวางแผนการตั้งยังไงซับซ้อนจากทุ่งมนซับซ้อนกับโชคนาสามมีโอ้เกือบ
คือ มีการประสานงานกันอยู่แล้วฮะคือปกติแล้วจะมีตารางการ
แล้วครับ จริงๆตารางไม่น่าจะซ้อนกันเนาะแต่ละสภ.แต่ว่ามีประชาชนร้องเรียนเนาะ
มีซ้อนเหรอฮะมีซ้อนเหรอมีซ้อนเหรอ
ครับครับมี
ตอนนี้มีตั้งเหรอ
ตอนนี้เพิ่งเลิกไปเมื่อกี้ครับเพิ่งเลิกใช่ใช่
มีตั้งเหรอเส้นนี้
เนี่ยตรงเมื่อกี้เนี่ยเพิ่งเก็บใช่ผมก็เลยจริงๆเนี่ยประชาชนร้องเรียนมา
เหรอ อืม
แต่ว่าวันนี้ผมมาประสบพบเจอเองด้วย
อืม
นะก็มีการเก็บไปเมื่อกี้แต่ว่าก็มีด่านนี้อีก
เนาะ
นะเราก็เลยว่าเอ๊ะถ้าผู้บังคับบัญชาเนี่ยท่านเนี่ยก็มี
ปก ติจะมีการประสานงานกันนะอาจจะเป็นสกัดอะไรหรือเปล่า
ใช่ ประสานใช่
เพราะบางทีในพื้นที่มันคนละส่วนกัน
ไม่ ครับ
นะฮะ
ก็เข้าใจอยู่
บางทีเกิดเหตุอะไรในส่วนเขาออกมาเพื่อ
ครับ ครับแต่ว่าในการตั้งในเส้นมันซับซ้อนไปอะไรเงี้ยคือประชาชนเนี่ยช่วงนี้โควิดเนาะหนึ่งคือเขาเกรงเรื่องโรคระบาดนะ
ใช่ใช่ใช่
คือเขาก็กลัวเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็กลัวเหมือนกันเราเข้าใจ
อืม
เนาะมันเป็นโรคและที่สองคือเรื่องของพรบจราจรอย่างเช่นพวกใบขับขี่อะไรพวกเนี้ย
อืม
ช่วงนี้ก็เห็นว่าคำสั่งนี้ถึงสิ้นปี
ก็
ใช่ไหม
คือเราก็จะไม่เน้นหนักตรงนั้นหรอก
ครับ
นะครับเราก็ดูทั่วๆไป
อืม
ทั่วๆไปแล้วก็ช่วยกันดู
ครับ ช่วยกันครับก็วันนี้ท่านมาคุมเองก็เรียบร้อยอยู่
เรียบร้อยดี
ท่านพันตำรวจเอกนำ
ครับ
นำชัยศรีเวียง
ชัย ศรีท่านผู้
ผู้
ท่านชื่ออะไรใช่ใช่
กำกับใช่ไหมครับ ครับผม
ท่านชื่ออะไรท่านชื่ออะไร
ตี๋ใหญ่ครับ
อ๋อตี๋ใหญ่
ครับ
ครับผม
ครับ
โอ้ชื่อน่ากลัวนะตี๋ใหญ่ <laughs> มีตำนานนะตี๋ใหญ่นี่มีตำนาน
มีตำนานมีตำนาน มีตำนาน
มีตำนาน
ครับ อันนี้ลูกน้องท่านใช่ไหม
ครับลูกน้องผมฮะลูกน้อง
อ๋อเขียนนอก
ก็จะมีป้ายชื่อติดเหมือนกัน
ครับ
ป้าย
อ๋อนอกเครื่องแบบอ๋อท่านมาด้วยโอเคอยู่
นะครับนักเครื่องแบบ ครับครับครับขอบคุณมาก
แต่ว่าถ้าท่านไม่มาก็ได้ครับ
ขอบคุณมาก
ครับครับวันนี้ดูเรียบร้อยดีแต่ว่ารถติดหน่อยนะท่าน
ก็ให้ดู
ต้องระบายหน่อย
ให้ต้องอย่าให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อน
ครับ
แต่บางครั้งเนี่ยรถใหญ่นี่ออกตัวช้า
อืม
ก็ต้องช่วยกันดู
ครับ อ๋อตั้งถึงกี่โมงครับท่านนี่เที่ยงละลูกน้องไม่พักเที่ยงเหรอฮะ
เดี๋ยวก็เลิกแล้วเดี๋ยวก็เลิก
อ๋อครับโอเคขอบพระคุณมากผมอยู่เนี่ยบุรีรัมย์นี่แหละครับ
แล้วท่านอยู่ที่ไหนท่านอยู่ไหน ผมก็คนบุรีรัมย์
เอาเหรอ
ใช่
โอ้ครับ
คนบุรีรัมย์อยู่ในเมือง
สีเวียงเหรอครับอืม
ใช่ แล้วจบบุรีรัมย์พิทยาคม
ครับผม โอ้ ครับ อีกกี่ปีเกษียณแล้วท่าน
ประมาณ3 ปี
อ๋อ3 ปี โอเคเนาะก็เยี่ยมเลยท่านประจำอยู่สภ.นี้กี่ปีแล้ว
ครับ ผม ไม่ได้มาเฉพาะปีนึง1 ปี
อ๋อปีหนึ่ง
ครับ
อ๋อเห็นว่าสลับเปลี่ยนกันบ่อย
ไหนฮะ
<laughs> เขต สุรินทร์ทุ่งมนเนี่ยครับเห็นว่าสลับเปลี่ยนกันย้ายบ่อยไม่ถึงว่าท่านผู้กำกับย้ายบ่อย
จะเปลี่ยนยังไง คือแล้วแต่นโยบายครับคือแล้วแต่นโยบายบางท่านก็มาแล้วก็ขอย้ายบ้างหรืออะไรเงี้ยก็แล้วแต่ฮะแล้วแต่นะครับ
แล้วครับ อืม ครับ อืม ครับ
อันนี้ขออนุญาตถามท่านผู้กำกับนิดนึง
ครับ
ไอการเขียนใบสั่งนี้ทำไมต้องให้ผู้โดยสารเราลงไปรับอย่างนั้นนะครับ
ก็ต้องมาเขียนตรงนี้ฮะคือจุดนั้นเป็นจุดคัดกรองใช่ไหมฮะดูว่ามีความผิดอะไรไหมได้
ครับ
พร้อมรับใบสั่งเพื่อเดินทางต่อก็มารับด้านนี้เลย ครับก็จะมีการแจ้งกันมา
แต่ ก็ผู้กำกับบอกว่ามีปรับที่นี่เพราะว่ามีพนักงานสอบสวนว่างั้น
อ๋อทำการปรับด้วย
มีครับเพราะว่าเนี่ยเป็นสถานีตำรวจชุมชนมา
เป็นย่อยบอกว่าเป็นสถานีตำรวจ
มีพนักงานสอบสวน
เขียน
มา
ไอสถานีจริงๆมันอยู่ที่นู้นนะครับ
ใช่ครับใช่
ตรงนี้เขียน
เออ
คืออย่างนี้ท่านฟ
สถานีตำรวจชุมชนผัมก็
งท่านนะ
ครับ
ครับ
บางทีมีเหตุอะไรขึ้นมา
ก็เป็น
ครับ
ตำรวจออกไปบริการ มีคนไข้ติดเตียงแต่ว่าจำเป็นที่จะต้อง
ครับ
ลงลายมือชื่อตำรวจก็ต้องเอา เหมือนการเป็นการให้บริการ
ครับ ครับแล้วผมสงสัยอีกอย่างหนึ่งคือชุดสืบนี่สามารถไว้ผมยาวได้ใช่ไหมครับท่าน
อืม
ชุดสืบครับผมท่านนะ
ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน
ถ้าเปลี่ยนนะคือในลักษณะการเปลี่ยนก็คือถ้าแต่งเครื่องแบบ
ครับ
เปลี่ยน
อืม
นะครับ
ครับ
คือถ้าแต่งเครื่องแบบผมยาวอย่างท่านเนี่ยว่าเรียบร้อยเลย
ครับ
ไม่ได้
<laughs>
ไม่ก็คือผมสงสัยนะเห็นท่านใส่ป้ายตำรวจเนาะ
ฮะคือ
บัตรตำรวจแต่ผมยาวนะ
คำว่าเครื่องแบบ
ครับ
ถ้าแต่งเครื่องแบบนี้ผมต้องเปลี่ยน
ครับ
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 นะครับ
ครับ
ต้องอยู่ใน
ต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยน
เครื่องแบบ
ครับต้องในเครื่องแบบ นะครับ
ก็เป็นความรู้ที่
เดี๋ยว
แต่วันนี้ท่าน
เรา ความรู้ใหม่ๆขึ้นมา
สังเกตไหมว่า ทุกวันนี้ตำรวจทำงาน
ครับ อืม
คนจะรู้จักหมดเลย
ครับ
ครับ
เพราะอะไร
ก็ทรงผม
<laughs> เพราะว่าของท่านชัดเจน
ตำรวจสมัยก่อนเนี่ยถ้าท่านไปอย่างนี้นะก็อาจจะคิดว่าโอ้ยตำรวจนะเนี่ย
ครับ ไม่รู้เลยใช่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 
เพราะบุคลิกท่านได้
<laughs> ครับ ก็มีโอกาสอาจจะได้ไป พบท่านอยู่สภ.อยู่ครับเนาะครับ
ครับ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 
ส่วนเรื่องที่ผมขอก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรมั้งครับเพราะโปร่งใสอยู่แล้วเนาะ
ครับ ครับ ใช่
ครับ
ทำถูกต้องทั้งหมดนะถูกต้องทั้งหมดท่าน
ครับ นั่นแหละ
ด้วยความยินดี
ครับก็ลบ
ก็เห็นท่านมาเงี้ยโอ้ผมว่าโอ้ดี
ครับ ครับครับ
ช่วยกันดูช่วยกันตรวจสอบ
ใช่ครับก็ไม่มีอะไรถ้าไม่มีประเด็นอะไรส่วนมากผมก็ผ่านไปอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ครับ
ครับครับครับขอบคุณท่านมากขอบคุณท่านมาก
ก็ช่วยกันเนาะ
ครับ
จะทุกอย่างจะได้ดีขึ้นเพราะตอนนี้ภาพลักษณ์ต้องยอมรับภาพลักษณ์ตำรวจ
ดี โอ้โห
ค่อนข้างแย่ <laughs> แย่มาก
ใช่คือต้องเข้าใจนิดนึงนะว่า
เนาะ ครับ
ตำรวจทำงานเนี่ยเป็นงานที่ทำแล้ว กระทบต่อสิทธิพี่น้องประชาชน
กระทบสิทธิตามรัฐธรรมนูญเลยเหรอครับนะกระทบโดยตรง
กระทบต่อสิทธิคือหมายถึงว่า
ครับ
ถ้าเกิดไม่ถูกต้องในโอกาสที่จะกระทบสิทธิเยอะแต่ว่าตำรวจก็มี
เยอะมาก
ถ้าทำตามในกรอบอำนาจหน้าที่ตามที่กฎหมายให้ไว้
ครับอันนั้นดีแต่ส่วนมากไม่ใช่
ว่าอย่างนั้นไม่ตรงถ้าท่านว่าอย่างนี้เนี่ย
ไม่ ไม่
บ้านเมืองนี้อยู่ไม่ได้แล้ว
ที่ คืออย่างนี้ ที่ผมพูดกับท่านเนี่ยทำไมกล้าพูดเพราะว่าหลักฐานอยู่กับผมเยอะมาก
อืม
แต่ก็น่าแปลก
อืมครับ
อยู่กับเยอะ
นะครับ
นะผมเจอ
รถคันสีชมพูเนี่ยล้อล้นนะ
อืม
ล้อล้นแล้วก็เสีย
อืม
งนี่ค่อนข้างจะเสียงดังเนาะแต่ไม่
น่าจะมีการดัดแปลงท่อ
ได้มีเครื่องวัด แต่ก็มีการแค่เรียกตรวจแล้วก็ปล่อยไป
อืม อืม
ไม่เห็นลงมารับใบสั่ง
เออไอเรื่องที่ผมสง
คือท่าน
ดู
ครับ
บางทีนะ
ล้อล้นนะ
นี่ท่านบางทีนะ
ครับผม ครับ
บางทีอย่างที่ท่านบอกว่ามีหลายด่านเขาตรวจมาแล้วโดนใบสั่งมาแล้ว
ครับ
ครับ
นะครับถ้าตำรวจเห็นอ้าวโดนมาแล้ว เพิ่งมาจากตรงนี้จะให้ผมไปแก้ไขไงบางทีดูแล้วพี่นาแล้วก็อาจจะบอกว่าอ่ะโอเคครับรีบไปทำนะ
อืม
อ๋อครับผม
เป็นอย่างนั้นนะท่าน
ครับผมก็
มันมี
ก็
สงสัย
คือ
ตักเตือนเหรอใช้ดุลพินิจอะไรเงี้ยใช่ไหมดุลพินิจนะ
ต้องให้เห็นอีกหลายๆมุมนะ อ้าวอย่างท่านบอกว่าเอามาเนี่ยเจอสังขารมาแล้ว
ครับ
สมมุตินะคันนี้นะ
ครับ
ครับผม
เจอสังขารมาอ๋อโดนล้อยื่นดูนะรับใบสั่งมาแล้วคุณไปรับสั่งมาแล้ว
ครับ ครับ
มาเจอตรงนี้อีกอ้าวคุณล้อยื่นเสียก็แบบ
ครับ ครับ
ก็เพิ่งมาวิ่งมามันจะหดลงได้ไงใช่ไหมฮะ
ครับ ถ้าอย่างท่านผู้กำกับพูดมานี่ก็คือไม่มีการประสานกันเลยนะครับ
ไหนครับมีฮะมีแต่
การตั้งจุดตรวจแต่ละครั้งพื้นที่ใกล้เคียงก็ต้องประสานกันก่อนว่าไม่ตั้งซ้ำซ้อนอย่างเงี้ย
ปกติ ใช่มีการประสานนะมีการแต่บางทีมันก็มีเหตุ
ปกติมีตารางเนาะ
ครับ
ขึ้นมาที่เขาต้องรีบตั้งหรืออะไรเงี้ยมันบางทีมันก็
แล้ว ครับถ้ามีเหตุก็ต้องเป็นด่านอะไรนะจุดสกัด
จุด สกัด
จุดฉุกเฉินที่มีเหตุ
ในขณะเดียวกันใช่ครับ
เร่งด่วนแบบมีการก่ออาชญากรรมสักอย่าง
ใช่ ใช่ครับ
แล้วค่อยตั้งแบบนี้แต่ถ้าอย่างท่านผู้กำกับกล่าวมาแบบว่าเขาอาจจะโดนใบสั่งบ้านที่ผ่านมาแล้วอย่างเงี้ยก็แสดงว่าไม่มีการประสานกันเลย
ใช่ ก็เป็นไปได้ คือ ท่านมันมีหลายจุดนะไม่ใช่เฉพาะเขตสุรินทร์
ครับ ครับ
ครับ
ก่อนหน้าสุรินทร์ก็มีใช่ไหมครับ
ใช่
ครับผม
เป็นอย่างนั้น
อืม
ครับ ก็ขอบคุณท่านผู้กำกับนะครับที่ให้ความรู้ใหม่ๆ
ครับพยายามจะอธิบายให้เข้าใจครับเพราะ
ครับผม
ครับ
บางทีมาปุ๊บตำรวจผมไม่ได้อธิบาย
ไม่
ครับ
ใช่
ก็อาจจะไม่เข้าใจแล้วก็เกิดการสื่อที่มันไม่เข้าใจกัน
บางคนเนี่ยแม่อธิบายไม่พออารมณ์อีก
อย่าง
ต้องขอโทษด้วยถ้าเจออย่างนั้น
เออไม่
ท่านผู้กำกับเนี่ยเป็นแบบอย่าง
ครับ
พอดี
ให้
ผมถามไอ้เรื่องอันนี้นะครับ ผมใส่ถึงมาเฮ็ดบุญนะครับ ผมขออนุญาตสังวด
อ๋อ ก็ลองดูฮะเป็นอะไรท่านเป็นยังไงท่านเป็นยังไง
ครับผมครับขอบคุณครับ ครับ
ท่านโดนเรื่องอะไร
เพราะอันเพิ่นมาถามว่าใส่ตรงใหม่ใส่ตรงมาแจ้งยังผมบอกยังไม่แจ้งผมใส่มาเพิ่งมาทำบุญบ้านนี่นะ
ใส่อะไรนะใส่
ใส่กรงครับครอบ
แต่ครอบ
อ๋อ
ครอบนี่นะครับ
น่าจะลุ่มรวย
ครับคือ
ใส่มาแล้วก็มาทำบุญวัดป่านี่นะ
ได้ ตักเตือนได้
อ๋อ
ครับผม
ท่านต้องอันไหนที่มันดัดแปลงสภาพ
ครับเข้าใจครับ
นะครับหรือว่าผิดมาจากที่
ครับ
กฎหมายกำหนด
ครับเข้าใจ
ท่านผู้กำกับนะครับ
ครับ
นั่นนภาค
ครับ
ครับ
ท่านผู้กำกับตักเตือนเนาะ
ครับ
ครับเพราะว่า
ตักเตือนได้ครับตักเตือนได้
เนาะเกิดความจำเป็นเนาะประมาณนี้ว่า
ครับ
มันก็ไม่น่าจะสร้างภาระหรือสร้างปัญหาให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะประมาณนี้ท่าน
ครับ
เนี่ยถ้าแบบนี้ผมว่าตักเตือนได้ก็โอเคครับ
ตักเตือนได้ ช่วยกัน
นั่นแหละ นะผมเชื่อว่านโยบายผู้บังคับบัญชาชัดเจนอยู่แล้วล่ะแต่โดยส่วนมากเนี่ยที่เราเจอคือส่วนมากผู้ใต้บังคับบัญชาบางทีคืออาจจะมีปากเสียงหรือว่าอารมณ์กับประชาชนอย่างเงี้ย
ครับ อืม
นะครับมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เราเป็นประชาชนเนาะเราก็กลัวอยู่แล้วแหละตำรวจเนี่ยแต่พอมาโดนทั้ง
อืม
<laughs> คำพูดด้วยอะไรด้วยเราทำให้เรารู้สึก
อืม
ไม่ค่อยสบายใจอย่างเงี้ย ก็
ครับ
แล้วก็ต้องขออภัยท่านด้วยว่าทำไมผมต้องไลฟ์สดบ่อยเรื่องด่านเพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีการร้องเรียนแล้วพฤติกรรมนะบางกลุ่มบางคนเนาะเจ้าหน้าที่ก็ทุจริตชัดเจนอ่ะผมมีพยานหลักฐานเยอะมากแต่ผมก็ทยอยแจ้งเพราะว่าอย่างเช่นจ่ายเงินเลยรับเงิน
โอ้ผมนี่ไม่ได้เลยนะท่าน
ขูดรีด
ตำรวจผมถ้าทำอย่างนั้นผมเอาตายเลยนะ
เนี่ยท่านยืนยันหน่อยท่านยืนยันหน่อยเนาะ
ไม่ได้
ที่สภ.ปราสาทนะ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ครับ
ท่านยืนยันหน่อยครับ
ยืนยันครับผมยืนยัน
ว่าจะภายใต้ที่ท่าน เป็นผู้บังคับบัญชาอยู่นี่ไม่มีแน่นอน
ไม่มีเด็ดขาดครับต้องดำเนินการตามกฎหมายทุกอย่างครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเยี่ยม
ครับ ยิ่งท่านมีหนังสือมาตรวจสอบนี่ผมโอเคเลยนะ
เนาะ ครับ นะครับผม
ก็ถือว่าได้ช่วยผมดูด้วย
ตามระเบียบเนาะช่วยคัดกรองอย่างน้อยก็ท้วงติงบ้างอะไรบ้างเนาะ
ได้ช่วยผมดู ใช่ใช่ไม่เป็นไรครับตรงนี้ต้องขอบคุณท่าน
ตามครับครับ ครับแต่ผมก็จะใช้สิทธิ์ในขอบเขตผมจะไม่ละลาบละล้วง
ฮะฮะฮะเข้าใจเพราะที่ท่านอ้างมาก็ตามกฎหมายผมก็โอเค
ไม่ละลาบล้วงผมเป็นแค่ประชาชนก็ทำหน้าที่ตามแค่ที่ประชาชนทำได้ตามภายใต้รัฐธรรมนูญเนาะ
อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่า
ไม่ได้อะไรครับ
อ่า ครับครับ
เพราะว่าที่ผมกล้าพูดหรือที่ผมต้องรู้ถ้าเอางี้ดีกว่าถ้าทุกอย่างเนี่ยปฏิบัติตามกฎหมายไม่ว่าประชาชนหรือเจ้าหน้าที่เนาะ
ครับ
ไม่ต้องมีพวกผมหรอกเพราะว่ามันพวกผมเนี่ยแค่ทำมาหากินลำบากแล้ว
อืม
แต่ที่ผมลุกขึ้นมาว่าผมก็เคยถูกรังแกเคยถูกกระทำไม่เป็นธรรมมาก่อนมันก็เลยเรารู้สึกว่าแล้วคนอื่นอีกล่ะประชาชนอื่นที่เป็นชาวบ้านที่เขาไม่เข้าใจกฎหมายก็ยิ่งหนักอะไรเงี้ย
ฮะ ฮะ ครับ ครับ
เราก็เลยช่วยสังเกตนะช่วยสังเกตการบ้างอะไรบ้างครับ
ครับ ครับครับครับ
เนาะแต่ว่าถ้ามีการทำผิดกฎหมายเราก็ขอดำเนินการตามกฎหมายไป <laughs> แค่นั้นครับผม
ดำเนินการเลย นั่นน่ะถูกต้องครับถูกแล้วถูก
เนาะครับ ผมสงสัยอีกแค่ประเด็นเดียวไอ้เรื่องวิทยุเนี่ยครับ
อ้าวว่า
เมื่อไหร่จะผบ.ตร.จะแก้ไขครับ <laughs> ผมเข้าใจอยู่ ผมเข้าใจท่านอยู่แต่ว่าคือมันทำให้
นั่นคือมันมีหลากหลายมีข้อจำกัดหลายอย่างคือนายผู้บัญชาก็
ครับ ครับ
ดำเนินการครับดำเนินการ
จริงๆงบใช้อย่างอื่นเยอะนะผมว่างบเอามาเนี่ยเนาะ
อันนี้ ผมไม่ต้องอ่าน
ไม่ขอพูดถึงเนาะเราเข้าใจอยู่ โอเคเข้าใจท่านอยู่ก็เราก็มีเหตุมีผลเนาะก็เข้าใจสิ่งไหนที่ไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนเราก็ไม่ซีเรียสเนาะบางอย่างก็ ขอบคุณท่านที่สละเวลาเนาะ
โอ้ยยินดี
สละเวลาที่คุยกับผม
ยินดียินดี
<laughs> นะโอ้เวลาผมจะไปสภ.ก็เกรงใจว่าจะขอพบก็โอ้เราไม่มีประเด็นมากก็ไม่อยากพบอะไรเงี้ยเดี๋ยวถ้าเป็นงี้มีโอกาส
ส่วนมากถ้าไปอาจจะไม่ค่อยได้เจอผมเนื่องจากว่าผมไม่ได้นั่งโต๊ะอยู่ตลอดเดี๋ยวประชุมนั่นประชุมนี่
วัน อ๋อ ตรวจ แล้วก็ประชุมช่วงนี้ก็อาจจะประชุมบ่อยเนาะ
ใช่ครับ ใช่คือ conference คือหน้างานตำรวจมีเยอะฮะ
ครับ ครับใช่
มีหลายหน้างาน
ครับยิ่งณปัจจุบันด้วย
นะครับงานบริการงานบังคับใช้กฎหมายและงานต่างๆทุกเรื่อง
อืม
ถ้าผมถามว่า
ครับ ครับ
น้ำท่วมอะไรต่างๆถามว่าเป็นงานของตำรวจตรงไหม
ไม่โดยตรงแต่
แต่ประชาชนเดือดร้อนครับ
เราต้องใช่แต่เรา
ผู้บัญชาก็ต้องไปช่วยนะ
ใช่ต้องแบ่งกำลังไป
ใช่ครับช่วยไป
ครับแล้วอีกประเด็นที่สำคัญคือตอนนี้มีคำสั่งเรื่องการจุด การตรวจค้นการจับกุมอะไรต่างๆการสอบสวนต้องมีกล้องบันทึกด้วยทุกครั้ง
ครับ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 ตามที่ท่านทราบนั่นแหละ
ท่านกำชับไหม
มี
หรอ
ลูกน้องคนทำตลอดใช่ครับเพราะ
เนาะบางทีออกพื้นที่ออกอะไร
ใช่ใช่ มี
เพราะว่ามีในเขตเนี่ย
โดยเฉพาะ
ครับ
อุปกรณ์ต่างๆที่ตลให้มาก็จะมีกล้องมีอะไรเรียบร้อยหมด
ครับ มีกล้องบันทึกนะครับแต่ยัง ถ้าเป็นต่างประเทศเขาจะบังคับในกฎหมายขึ้นศาลเนี่ยถ้าเจ้าหน้าที่ไม่มีกล้องไม่มีคลิปไม่มีวิดีโอเนี่ยเขาจะยกเลยนะเขาจะยกหมดเลยต่างประเทศนะถ้าไม่มีเขาแล้วก็เอาผิดกับเจ้าหน้าที่ด้วย
ฮะ ครับ
นั่นแหละครับ
อันนี้ก็เป็นคำสั่งของท่านผบ.ลง
ผมว่ามันโปร่งใสไม่ใช่อะไรเพราะผมไม่อยากคือเราไม่สนับสนุนคนทำผิดกฎหมายอยู่แล้วเนาะเวลาไปจับกุมมีอำนาจจริงก็ใช่มีอำนาจจริงก็โอเคก็บันทึกไปเลยแล้วก็จับกุมตามอำนาจไปเลยอย่างเงี้ยแต่
ดี คือ สบายใจทุกฝ่าย ฮะ ฮะฮะฮะ ทำครับโรงพักผมทำ
ครับแต่ตอนนี้ในสื่อโซเชียลหรือประชาชนที่ร้องเรียนทั่วไปคือ ไปโดยที่ไม่มีหมายจับหมายค้นอะไรเงี้ยนะครับแล้วไปกระทำบางทีก็โชคข้าง
ก็ต้องดูนิดนึงว่าในการไปจับหรือไปค้นนั้น
ครับ
คือหมายเนี่ย
ครับ
คนตามหลัก
ครับ
มันต้องมีหมาย
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีข้อยกเว้นนะฮะ
เข้าใจมีแต่ไอ้ข้อยกเว้นตรงนั้น
บางทีอาจจะเข้าข้อยกเว้นก็ดำเนินการได้
ครับคือแต่ว่าข้อยกเว้นนั้นมันไม่เข้าที่เราเห็นพฤติกรรมอะนะ
ฮะ ก็นั่นก็เป็นแต่ละเหตุการณ์
บางที แค่สงสัยอย่างเงี้ยแล้วบุกไปในบ้านเขาไม่ใช่ไม่ได้อะ 1,000,000%อยู่แล้วอย่างเงี้ยมันนอกจากว่ามีโจรวิ่งมาลาวทรัพย์หรือมีคดียากระโดดไปในบ้านหลังนี้มันฉุกเฉินมันจำเป็นตามปวิเนาะปวิอาญาเข้าไปอย่างเงี้ย
ครับ อ่า ครับครับ
นะแต่ต้องขออนุญาตเจ้าบ้านอะไรเงี้ยค้นเสร็จก็ต้องมีบันทึกอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ แต่โดยส่วนมากที่เราที่ประชาชนเดือดร้อนคือไปแบบมั่วเลย
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็ไปใช้เบ่งอำนาจเบ่ง
แต่บางทีก็
กำลัง มันเยอะ
ต้องไปคุยกันในข้อเท็จจริงของแต่ละเคสไปครับว่า
เนาะ นั่นแหละครับ แต่มันเยอะไงมันก็เลยกลายเป็นว่าพ่วงกันหมดเราปฏิเสธไม่ได้ว่าความเนาะความทำให้ประชาชน
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ครับ มันมีที่ร้องมาท่านใช่ไหมท่านต้องไปเข้าฟังไปข้อเท็จจริงนะ
มัน ครับ นะครับ
บางทีพอรับข่าวสารมาปั๊บไปโพสต์เลยมันก็เสียไปฝ่ายนึงแล้ว
อ๋อไม่ครับถ้าทางผมนี่ต้องกรองครับใช่
ต้องไปข้อเท็จจริงก่อนนะ ว่าเฮ้ยมันจริงไหมมันเข้าข้อยกเว้นกฎหมายไหมใช่ไห่มฮะ
ใช่ ใช ใช่ใช่
แต่ตอนนั้นคือกฎหมายมีข้อยกเว้น
แต่ ครับ
นะฮะ
เข้าใจอยู่ผมก็พอทราบเนาะตามปวิอาญาเนาะแต่ในเคสนั้นมันในเคสข้อยกเว้นเนี่ยมันไม่เข้าที่ผมพูดคือข้อที่ไม่เข้าเลย
ครับครับ ใช่ ครับ อ๋อ ก็ต้องว่าดูว่า
คือ ท่านอะชัดเจนอยู่เพราะท่านเป็นผู้บังคับบัญชาแต่ลูกน้องไงไปปฏิบัติเนี่ยบางทีโอ้
ค
มันืไม่ใช่
อในส่วนของสภ.ปราสาทนะฮะผมจะมีการประชุม
ครับ
แล้วก็กำชับอยู่เป็นระยะ ว่าพวกคุณต้องยึดกฎหมายเป็นหลัก
รายงานแล้วก็รายงานความละเอียดอะไรพวกนี้ใช่ไหมในการปฏิบัติหน้าที่
ครับ ครับ
โอเคถ้ามีประเด็นอะไรผมก็อาจจะขอรบกวนปรึกษาท่านเนาะประสาทครับผม
ได้ครับ ด้วยความยินดีด้วยความยินดีท่านช่วยกันช่วยกันช่วยกันขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ครับท่าน พันตำรวจเอกเนาะนำชัยศรีเวียงครับขอชื่นชมท่านครับ
ครับ ครับผม ครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณ
ครับผมครับขอเดินทางต่อนะครับท่านเดี๋ยวไปอัยการ
ครับครับ เดินทางปลอดภัยท่าน
ครับไปอัยการสุรินทร์
เอาเลย
ครับครับผม โอเคขอบพระคุณครับครับครับ
ครับครับ
โอเคนะครับท่านผู้กำกับก็ได้อยู่ที่จุดพอดี
ตี๋ใหญ่ปกติเป็นมือปืน อันนี้เป็นชุดครับ
วิทยาศักดิ์ผสมชาติ
เดินทางปลอดภัยนะ
ครับผมขอบคุณมากดีใจครับที่ได้พบท่านผู้
ครับผม
ครับครับครับขอบคุณ
กำกับครับวันนี้
ครับ
มากขอบคุณมาก
ก็ดีใจได้
ครับ
คุยน้อยมากที่จะได้พบ
ใช่ไหมฮะ
แม้แต่เราอยากเข้าไปพบที่สถานีบางแห่งยังไม่ให้เข้าพบครับ
ก็ยาก
อ๋อครับครับ
ครับ ถือว่าบุญวาสนา
ผมตอบกว้างครับ
นะครับ
ยินดี
ครับผม
ครับผม
โอเค
ครับขอบคุณมากครับ
เดินทาง
ครับ
ท่านครับ
ปลอดภัยครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับท่านผู้กำกับนะครับก็ให้เกียรติ
ครับท่านอาจ จะยาใส่ดีมากเนาะ
ให้โอ้ ให้เกียรติมาคุย กับเราเนาะก็ถือว่าโอเคนะถึงท่านจะคุยใน
MHK นี่คืออะไร MHK
อ๋อมหาสารคามครับ
อ๋อ
อ๋อ สารคามเหรอ
ใช่ครับ
ครับ
อยู่อำเภออะไร
อยู่อำเภอเมืองครับ
อำเภอ
เมือง
ครับ
เมือง
ก็มาทำธุระที่นี่ครับ
ครับ
ปกติผมก็อยู่ทางโซนนู้นนะ
อ๋อ
ผมเพิ่งย้ายมา
นะครับ
ครับ
ใช่สารคามผมเคยอยู่พยัคฆ์
อ๋ออำเภอพยัคฆ์
โอ
ครับ
ครับผมครับเดินทางนะครับท่านครับขอบคุณมากครับ
ครับครับเดินทางปลอดภัยครับ
ครับครับ <laughs> ท่านไปส่งด้วยโอเค นะครับ โอเคเลยนะท่านผู้กำกับนะท่านก็อัธยาศัยดี
อัธยาศัยดีกว่าผู้ใต้บังคับบัญชาบางคนเนาะ
ที่นี่ตี๋ใหญ่โดนด่าครับ
โดนด่าบ้า
ครั้งหนึ่ง ไอ้บ้าบอก อย่าง
แต่ก็ไม่อยากเอาเรื่องเขาเนาะ
นะ
เพราะว่าก็สงสารเนาะ ยศ
ยศดาบ ใช่ไหม
เกี่ยวบอกว่ายศแค่ดาบก็ไม่ใช่ว่าจะดูถูกนะครับ
ครับ
ก็เป็นยศดาบจริงๆ
นะ
เดี๋ยวของผมจะปิดก่อนเพราะว่าผมบ่มีมือจับ
อ๋อโอเค ครับผมก็ ด่านสภ.ปราสาทครับตู้ยาม641นะพอดีผู้กำกับก็ได้รับหนังสือผมด้วยก็เลยได้ออกมาคุยพูดคุยกันนะครับ แต่เมื่อกี้ก็ลืมคุยเรื่องเกี่ยวกับโควิดเนาะ แต่ประเด็นอื่นๆก็คุยหลายประเด็นแล้วแหละนะที่ผมต้องยืนตากแดดไม่ใช่อะไรจะทดสอบนะผู้กำกับ
เดี๋ยว ตรวจสอบตำรวจเลย
ทดสอบผู้กำกับว่าครบองค์ประกอบองค์
เจ้า
อุดมคติไหม
มีความอดทนบ่สิ
อดทนอดกั้นอย่างเงี้ยครับนะท่านโอเคเลยท่านไม่เกี่ยงไม่อะไรก็ถือว่าอุดมคติสูงอยู่ หมายถึงว่าท่านมีความอดกั้น นะอดกั้นแล้วก็ผมก็คุยในประเด็นเหตุและผลที่ประชาชนฝากมาพอดีก็ได้คุยหลายประเด็นอยู่นะครับแต่ ก็ประเด็นที่ถามบางทีคำตอบอาจจะดูสวยหรูหน่อยนะแต่เราก็ต้องอดทนฟังหน่อย นะอดทนฟังนิดนึง นะครับก็ไม่เป็นไรก็เป็นเรื่องที่ดีอย่างน้อยก็ท่านได้ออกมาชี้แจงแถลงไขไปตามระเบียบเนาะ นะครับก็ขอชื่นชมท่านนะผู้กำกับนะครับก็เดี๋ยวเราเดินทางต่อครับพอดีจะไปอัยการนะครับเดี๋ยวถ้าพบเจอ ด่านหรือจุดตรวจอะไรเดี๋ยวเราก็จะลงไปเยี่ยมชมแล้วก็จะโทรหาเนาะก็จะโทรหา
จุดตัว
จะไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งนะครับไลฟ์สดนะคงไม่ได้โทรหาใครอะนะ
ครับ ท่านผู้กำกับอย่างประชาชนเขาขออย่างใส่ครอบมาอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ก็ตักเตือน
แกก็ให้ได้นะครับ
ครับตักเตือนเพราะจริงในการทำมันไม่คืออะไรที่ไม่ทำให้ประชาชนหรือคนอื่นเนี่ยเดือดร้อน ก็เป็นสิ่งที่น่าจะตักเตือนกันได้นะส่วนระเบียบกฎหมายก็มันก็ต้องอยู่ใต้ดุลพินิจแหละครับ นะ เพราะว่ากฎหมายก็ออกมาเพื่อความสงบสุขของประชาชนฉะนั้นเมื่อประชาชนยังไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครแต่อาจจะมีบางอย่างที่อาจจะต้องใช้เวลาในการไปจดหรือเหตุจำเป็นต้องขนของเร่งด่วนก็เป็นครอบเพื่อป้องกัน
อบรมยังกันมุ
นะครอบเพื่อป้องกันนะป้องกัน
อบรมยังกันมุเขาแถวอยู่
นะครับ ใช่ แล้วผมก็เสียวโควิดอยู่นะผู้กำกับก็มากอดมาจับผมอยู่นะ ก็
อัธยาศัยดีเนาะ
อัธยาศัยดีครับผมนะ
อยากจับอยากบายก็เจ้าบายแม่เจ้า
ท่านวีรชัยใช่ไหมอะไรเวียง นี่แหละเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับพันตำรวจเอกนะพอดีผมขอหนังสือไว้ท่านก็เลยเห็นหน้าผมเลยจำชื่อได้ยังไงไม่รู้ลูกน้องก็คงจะแจ้งนะครับ โอเคนะครับก็ขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามชมแล้วก็ดูไลฟ์สดในครั้งนี้นะครับอ่ะแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะไปถึงไอ้หัวโล้นอีกนะ
มันสิขึ้น
มันจะขึ้นอีกครับสวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับ FC ขอบคุณครับ